ขอบคุณครับท่านประธานผมนิติพลผิวเหมาะบัญชีรายชื่อสิ่งแวดล้อมและสิทธิสัตว์พักเก้าไกลในฐานะกรรมาการิการเสียงข้างน้อยผู้สงวนคะะําแปลยติกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโอนงบประมาณรายจ่ายประจําปีพศ2563จํานวน571.22ล้านบาทเข้าเป็นงบกลางในเงินก้อนใหญ่จํานวน 88,452ล้านบาทเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ภัยแล้งและเหตุจำเป็นอื่นเงิน500กว่าล้านนี้ไม่มากครับคิดแล้วไม่ถึง1%อร์เซถ้าเอาเงินเป็นตัวตั้งนี่แค่เศษเงินแต่ถ้าเอาชีวิตเป็นตัวตั้งเงินก้อนนี้จะทำลายความมั่นคงของทุกชีวิตในประเทศไทย ผมเปิดเอกสารพรบโอนงบประมาณครับดูไปพร้อมๆกับงบประมาณปี63คำถามแรกที่อยากถามรัฐบาลคือความจริงใจมีไหมงบที่เกิดประโยชน์กับประชาชนถูกตัดยับแต่งบที่เอกชนมารับไม่ตัดเลยงบประมาณบางเรื่องแย่มากไม่ควรทำมาแต่แรก แต่ก็ทำมางบประมาณบางเรื่องสำคัญกับชีวิตโดยตรงครับแต่ท่านไม่ให้ความสำคัญท่านตัดงบทำแผนที่หนึ่งต่อสี่พันเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์จำนวนห้าล้านสามนแปดพันเบาทต้องโอนกลับมางบกลางเพื่อแก้ไขปัญหาโควิดสิบนี่ถูกต้องแล้วครับ แต่ควรคืนงบก่อสร้างระบบจัดการขยะ RDF จำนวน74 1 2 6 8 0 0บาทกลับไปยังหน่วยรับงบประมาณตามเดิมทั้งหมดผมจะไล่เรียงให้เห็นภาพชัดๆนะครับงบก้อนแรกงบจัดทำแผนที่1ต่อ4 0 0พเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ย้ำนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ นี่ไม่ใช่โครงการนี่ไม่ใช่โครงการวันแมปที่จะเป็นการปรับปรุงแนวเขตที่ดินแบบบูรณาการให้อยู่ในแผนที่อันเดียวกันเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและความซับซ้อนของแนวเขตที่ดินของที่ดินของรัฐและที่ดินของเอกชนการทำแผนที่หนึ่งต่อสี่พันนี้เป็นโครงการที่ชาวบ้านไม่ได้รับรู้เลยครับเท่ากับว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะทำแผนที่ขึ้นมาใหม่อีกฉบับ เห็นอย่างนี้แล้วอย่าว่าแต่โอนกลับเลยครับแต่โครงการแบบนี้ไม่ควรทำมาตั้งแต่ในงบห3สามเลยซ้ำทำแบบนี้การแก้ไขปัญหาที่ดินของประชาชนไม่มีความหวังแล้วครับไทยมีที่ดินประมาณ321ล้านไร่และเป็นปัญหามาอย่างยาวนานเถียงกันไม่จบไม่สิ้นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันคนรุกป่า บาลุกคนคนรุกคนสรุปใครลุกใครกันแน่ครับปัญหานี้แก้ยากมากเพราะเครื่องมือที่จะใช้ในการมาแก้ไขปัญหาก็คือแผนที่แต่ในเบื้องต้นต้องบอกว่าเราต้องใช้แผนที่อย่างเดียวกันก็คือวันแม p ถึงจะแก้ไขปัญหาและคุยเรื่องนี้กันรู้เรื่องครับที่ประหลาดก็คือไทยใช้แผนที่หลายมาตราส่วนเหลือเกิน เรื่องแผนที่นี่พูดกันยาวครับแต่ผมจะเล่าไว้ฟังแบบสั้นๆคือหน่วยงานราชการไทยแต่และหน่วยใช้แผนที่คนละฉบับกันแต่ละฉบับก็ใช้มาตราส่วนที่แตกต่างกันและแตกต่างกันมากเหลือเกินครับคำถามคือมาตราส่วนที่แตกต่างกันและผลเป็นยังไงครับ ทำไมผมไม่ต้องมาหยิบยกขึ้นอภิปรายในวันนี้ก็เพราะความแตกต่างนี้จะทําให้เห็นรายละเอียดของพื้นที่ไม่เท่ากันไม่เห็นว่าแท้จริงแล้วพื้นที่ตรงนั้นใครอยู่มาก่อนกันปัญหาที่ดินมีตั้งแต่เหนือจนใต้ครับถ้าไม่เชื่อลองไปถามพี่น้องที่อยู่รอบบริเวณเทือกเขาบูโดจังหวัดนาราธิวาส ว่าเขามีปัญหามากขนาดไหนท่านลองนึกภาพตามนะครับตาสีตาสานั่งรถทัวร์ปสามจากนาราธิวาสเข้ามากรุงเทพมหานครเดินหน้าแห้งไปที่กรมแผนที่ทหารแถวร,ราชดําเนินครับเขาบอกว่าเราใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมืน นั่งรถเมร้อนไปที่กรมที่ดินสูญราชการแจ้งวัฒนาครับเขาบอกเราใช้หนึ่งต่อสี่พันงงสิครับแบบนี้เดินงงงง,งวยงวยไปต่อที่กรมป่าไม้กรมอุทยานแถวมอเกษตรครับเขาบอกเราใช้หลายมาตราส่วนขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่แล้วยังต้องย่อให้อยู่ในกระดาษ A4 สนะครับสเปะสะปะไปหมด การแก้ไขปัญหาที่ยาวนานขนาดนี้แทนที่จะรีบทําวันแบบให้เสร็จแต่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกลับจะทําแผนที่ขึ้นใหม่อีกฉบับเพิ่มความยุ่งยากให้มากไปกว่าเดิมเปิดไล่ดูเอกสารงบปี63ครับผมเจองบที่ทําแผนที่แบบนี้นะครับมากถึง192.675,000 00บาท มากยิ่งกว่างบวันแมบ,บเลยครับแม้ว่าวันนี้กระทรวงทรัพย์จะโอนงบกลับมาบางส่วนก็ตามแต่โครงการแบบนี้ไม่ควรทํามาแต่แรกด้วยซ้ําเพราะยิ่งสร้างปัญหาที่ดินให้หนักไปกว่าเดิมความจริงใจมีไหมที่ดินมีหลายรูปแบบครับเอาให้เห็นภาพชัดๆแบบคนไม่เรียนกฎหมายก็เข้าใจ แบ่งเป็นสองประเภทครับที่ดินแบบแรกคือที่ดินที่เป็นของรัฐที่ดินแบบที่สองก็คือที่ดินที่เป็นของคนทั่วๆไปแบบเราเเป็นเจ้าของในทางเศรษฐศาสตร์สิ่งที่ต้องเอามาคำนวณรวมด้วยคือค่าเสียโอกาสอย่าว่าแต่คนจนเลยครับคนชนชั้นกลางก็ไม่มีเงินพอที่จะไปซื้อที่ดินเป็นของตัวเองได้ยิ่งพี่น้องชาติพันธุ์ของผมนะครับ หลายคนไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วเขาจะไปหาความมั่นคงได้อย่างไรโอกาสในชีวิตอีกเท่าไหร่ที่เขาต้องเสียไปพี่น้องเมี่ยนของผมจะเอาที่ดินไปเปลี่ยนเป็นเงินก็ไม่ได้เพราะเขาไม่มีพี่น้องปะปะกากยอของผมจะส่งลูกให้เรียนถึงสูงก็ทำไม่ได้ครับ เราะเขาต้องเก็บเงินไว้ทาไร่พี่น้องชาวมงของผมจะเอาเงินไปลงทุนทําธุรกิจเขาก็ไม่กล้าเพราะเขาไม่มีความมั่นคงไม่มีหลักประกันอะไรในชีวิตเลยแล้วนี่ยังรวมถึงพี่น้องชาวไร่ชาวนาของผมเลยนะครับเขาไม่มีเงินจะเอาไปลงทุนทําการเกษตรแบบปลอดสารพิษเพื่อที่จะขายให้ได้ราคาดีๆเขาก็ทําไม่ได้ครับ ทางออกที่แย่ที่สุดแต่เป็นทางเดียวที่เขาจะทำได้คือต้องกลับไปใช้สารเคมีเพราะนั่นคือต้นทุนที่ถูกที่สุดที่เขาจะเข้าถึงได้ครับผมให้ข้อเสนอแนะแบบนี้นะครับรีบทำวันแบบให้เสร็จแล้วเอามาพัฒนาการถือครองที่ดินรูปแบบใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเพื่อที่คนที่ขาดโอกาสจะได้มีโอกาสได้ใช้ที่ดินบ้าง วิธีนี้หลายๆประเทศเขาว่าทำกันครับนั่นคือการถือครองร่วมกัน Common Use ถ้าท่านไม่รู้ว่ามันคืออะไรเรามาคุยกันนอกรอบได้ครับการถือครองที่ดินร่วมกันอย่างน้อยเป็นการสร้างความมั่นคงในการวางแผนชีวิตอย่างน้อย ก็ส่งต่อให้กับลูกหลานได้อย่างน้อยก็เข้าถึงการช่วยเหลือของภาครัฐได้ไม่ใช่จำกัดจำเขียอย่างทุกวันนี้ครับการทำงบประมาณแบบนี้ใครชนะไม่รู้แต่ที่แน่ๆประชาชนแพ้ความจริงใจมีไหมเรื่องถัดไปครับการจัดการขยะ ตั้งแต่มีโควิดแทบไม่มีรถวิ่งบนถนนเลยครับแต่ที่เราเห็นมีมากก็คือมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งส่งอาหารเพราะว่าคนเปลี่ยนมาสั่งอาหารออนไลน์มากขึ้นเพราะเขาออกไปไหนไม่ได้ถึงแม้วันนี้จะมีการผ่อนปลนมากขึ้นแล้วครับคนออกไปจับจ่ายใช้สอยไปตลาดไปเดินห้างสรรพสินค้าเข้าเข้าร้านอาหารได้แต่สิ่งที่เราจะต้องระวังมากขึ้นตามไปด้วยนั่นคือเรื่องความสะอาด ช้อนทุกอันซ่อมทุกอันตะเกียบทุกคู่ต้องห่อพลาสติกหมดครับทำให้ขยะพลาสติกเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวท่านรู้ไหมครับว่ามันมากขนาดไหนจากวันละพันห้าร้อตันเป็นวันละ6,300ตันฟังตัวเลขแล้วไม่ผิดครับ6กพัสอตันต่อวัน ฟังผมให้ดีเลยนะครับนี่คือโอกาสคนในวงการเขาเรียกว่าขยะสะอาดเพราะมันสามารถประหยัดเวลาในการเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงขยะ RDF ผมขอเรียกสั้นๆว่า RDF นะครับเจ้า RDF เนี่ยเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงแล้วขายได้ราคาดีด้วยแต่นี่รัฐบาลจะโอนงบค่าก่อสร้างระบบจัดการขยะเพื่อผลิตเป็น RDF ที่อยุธยา ปทุมธานีสระบุรีเพื่ออะไรครับหลายคนไม่รู้ว่า R D F สามารถให้ความร้อนได้พอๆกับถ่านหินและมีราคาที่ถูกกว่าถ่านหินถึง25%โดยประมาณผมถามหน่อยแล้วแบบนี้มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องไปทำเหมืองถ่านหินจะไปเดินตากแดดไปเดินเสียงในดงระเบิด และยังสร้างฝุ่นจํานวนมหาศาลในระหว่างการก่อสร้างและการขนส่งทําไมครับเอาแค่ตัวอย่างเดียวพอลองไปที่เชียงใหม่บ้านผมครับไปถามพี่น้องที่บ้านกระเบิดดินอําเภออมก๋อยว่าเขาอยากได้เหมืองฐานหินไหมผมมั่นใจว่าพี่น้องที่อมก๋อยจะบอกเราว่าไม่เอาหยุดทําลายบ้านของเราเถอะ แล้วเอาขยะพลาสติกที่พวกเราสร้างขึ้นทุกวันทุกนาทีทุกวินาทีเอามาทําเป็นเชื้อเพลิง r d f ทาแทนฝุ่นทาแทนซะฝุ่นที่บ้านเขาจะได้ไม่มากไปกว่านี้เอาเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราเข้ามาครับจําได้ไหมตั้งแต่ปลายปีที่แล้วยาวมาจนถึงกลางปีนี้เราเพิ่งผ่านอะไรกันมาที่เราเห็นลอยฟุ้งอยู่ในอากาศมันคือฝุ่นไม่ใช่แป้ง สรุปสุดท้ายครับงบที่ถึงประชาชนไม่ควรตัดอย่างโครงการก่อสร้างระบบจัดการขยะ RDF ที่สร้างพลังงานสะอาดลดการใช้ถ่านหินลดปัญหาฝุ่นในอากาศส่วนงบบางโครงการไม่ควรมีแต่แรกด้วยซ้ำอย่างโครงการทำแผนที่หนึ่งต่อสี่พันเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่ยิ่งจะไปซ้ำเติมปัญหาของที่ดิน และยิ่งถางช่องว่างความเหลื่อมล้ำให้มากขึ้นไปอีกครับท่านเลือกได้นะครับว่าจะเดินย่ำเท้าอยู่กับที่หรือก้าวไกลไปข้างหน้าเพื่อสร้างอนาคตที่ดีและส่งต่อให้กับลูกหลานของเรา<ม>ความจริงใจมีไหมขอบคุณครับท่านประธาน